สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ วันนี้นะคะเซฟก็จะมารีวิวนะคะ ในส่วนของคุกกี้นะคะครีมคล็อตเต็ดเนาะในเวอร์ชั่นที่ใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยก็จะเจอนะคะว่าเฮ้ยครีมคล็อตเต็ดเนี่ยตัวบางเฉียบเลยนะคะทำให้ไม่สามารถเนี่ยยืนทนได้เนาะอันนี้ที่ test นะคะก็จะเป็นน้องนะคะในเอ่อไม่มีดาวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตนะคะแนะนำสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom และ Cookie Run Oven Bake นะคะ และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายหลากหลายเลยนะคะ สามารถนะคะเข้ามาดูแพ็คต่างๆได้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคาเนี่ยมิตรภาพมากๆค่อนข้างถูกมากเลยนะคะ และยังเติมไวนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ การเติมไวนี่รับประกันได้เลยทุกคน สามารถนะคะคลิกนะคะตรงลิงก์ด้านล่างนะคะที่เซฟใส่ไว้ตรงใต้คำอธิบายหรือ description ด้านล่างได้เลยนะ ทั้งเพจนะคะของ CookieLand Shop นะคะ แล้วก็ทาง Line ได้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ารับประกันนะคะ เติมไวและปลอดภัยแน่นอนจ้านะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ทดลองนะคะ หลากหลายครั้งเนาะแล้วก็ในส่วนของทีมตั้งรับนะคะก็ อาจจะไม่ใช้ครีมคล็อตเต็ดเนาะเพราะว่าอาจจะเดาทางได้ง่ายนะคะแล้วก็คิดว่ายังยืนทนได้ไม่หลายทีมมากขนาดนั้นเนาะเผื่อใครที่อยากจะลองใช้ดู อันนี้นะคะเซฟก็จะลองรีวิวนะคะในส่วนของลดความเสียหายนะเนื่องจากว่าได้ไปบิวท็อปปิ้งมาใหม่เนาะเออให้แบบถึกเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะถึกประมาณไหนอ่า ลองดูกันค่ะ ทีมอีกฝั่งที่เราเจอนะคะ จะเป็นในส่วนของ A Care ซึ่งเรามีสิทธิ์แพ้ค่อนข้างสูงนะคะใช้คำว่าค่อนข้างสูงเลยนะทุกคน เอ้ยยืนยื้อได้นะคะ ยังยืนยื้อได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ฟรีไปจ้านะคะนี่นะแต่ข้อเสียค่ะก็คือด้วยความที่พลังมันเยอะเนาะก็ทำให้โดน A Care ตายนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ถือว่ายืนได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกคิดว่าเอ้ยใส่ลดความเสียหายมันจะ work ไหมนะคะ ก็ถือว่าอึดมาระดับหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ในทีมถัดไปกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอเคอ่ะละค่ะ เราเจอกับทีมนางฟ้าทะเลบวกกับฉลามเชอร์เบตนะคะ เอ้ยทีมนี้ตั้งรับดีนะทุกคนลองไป test กันได้นะคะ เดี๋ยวเซียวอาจจะลองทีมนี้ด้วย โอเคค่ะ สมบัติคนนกตายเกิดยังไม่ถูกใช้นะคะ โอเคค่ะ เราเอาแท้งเขาไปอยู่ด้านหลังก่อนเนาะ โอเคนะคะ เมื่อกี้ก็ โอเค ถูกกักขังเรียบร้อยแล้วราชีน้ำแข็ง freeze ไป นะคะ อ่า freeze ไป freeze ไป โอเค skill ไปเอ้ย เฮ้ย ถือว่าได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ จะเห็นนะคะว่าตัวที่แบบใช้สมบัติตายเกิดเนี่ยจะเป็นในส่วนของราชีน้ำแข็งนะคะ เนื่องจากว่าราชีน้ำแข็งเนี่ยใส่เป็นโจมตีล้วนเนาะ ก็เลยตัวค่อนข้างบางนะคะ แต่พอตัวของครีมคล็อตเต็ดนะคะใส่เป็นลดความเสียหาย damage นะคะ ที่ระเบิดรอบข้างอาจจะไม่ได้ full มากขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่ามันสามารถเนี่ยยืนยื้อได้นะคะ แล้วคอยที่จะขังเนาะเป็นคุกแสงนะคะสำหรับตัวแทงด้านหน้า เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูทีมถัดมากันเลยนะคะ โอเค เราเจอกับทีมตีไวสิทธิ์แพ้สูงนะทุกคน เพราะว่าทีมนี้เนี่ยคือเขาจะแบบ damage ค่อนข้าง full มากๆเลยนะคะ เราอาจจะยืนยื้อไม่ไหวนะเพราะตัวฮิวเราด้วยนะคะ ส่วนหนึ่ง โอเค อ่ะเราลอง อ่าขังคุกไป ขังคุกไป เฮ้ย เฮ้ย มันดีตรงที่ขังคุกเนี่ยแหละทุกคน มันเหมือนเป็นการแบบ หยุดทุกอย่างอ่ะ เขาจะไม่ได้รับ buff นะคะ แล้วก็ไม่สามารถใช้ buff ใดๆได้ เอาละค่ะ เรามาดูกับทีมแท้งเดี่ยวกันดูนะคะ อันนี้ก็อาจจะลองหลากหลายทีมให้ทุกคนได้ดูก่อนเนาะ แต่ว่าการตัดสินใจที่จะใช้งานนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง test จริงๆ ก่อนใช้งานจริงๆนะคะ ทุกคน ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะผิดหวังได้นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนแบบ ผิดหวังเนาะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราขังไปนะคะ ก็เลือดก็ไม่ได้ลดอะไรขนาดนั้นนะทุกคน อ่ะลองดูอ่ะลองดูนะคะ อ่า โอเค ฟีดไปฟีดมานะคะ ฝั่งนู้นก็มีสองเจนะคะ โอเคค่ะ เราแช่ฟีดไป คังคุกไป โอเคค่ะ ถือว่า โอเค ตัวอื่นจะค่อนข้างจะตายก่อนนะทุกคนก่อนที่ ก็ <laughs> ดาวโกโก้เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเออไม่แบบได้ล้างโลก เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าตัวของดาวโกโก้เนี่ยมันโดนขัดอย่างนี้ใช่ไหม เราก็อาจจะสามารถนะคะนำเพียวเวลากลับมาใช้งานได้นะทุกคน เออ ปู่เพียวอาจจะไม่ได้พักนะคะ เดี๋ยวต้องไปลอง test กับปู่เพียวอีกทีหนึ่งนะคะ ถึงเซฟถึงจะ confirm ได้นะทุกคน อ่ะลองดูทีมนี้ก่อน โอเคค่ะ เออ เดี๋ยวลองเอาปู่เพียวมาลองใช้ดูเนาะ แล้วแบบเออแช่ หรือแบบ ขังคุก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวไวเบอรี่บวกดาโกโก้เนี่ย ไอตัวที่โดนขังคุกจะเป็นตัวไวเบอรี่นะ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียวอาจจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อแบบทีมเดียวนะคะ อะไรอย่างนี้ โอเคค่ะ ทีนี้เราต้านไม่ไหวนะจ๊ะ นะคะ ก็จะให้เห็นกันเลยเนาะว่าแบบเออพอใช้จริงเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ พอแบบ คือมันจะมีแมตช์หนึ่งอะเซฟลองเอาเอาพลังโจมตีมาใช้ดูด้วยเนาะ แต่ว่ามันก็อืมจะพูดยังไงเดี๋ยวทุกคนมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ เอาคือถ้าจะใช้อันใดหนึ่งเนี่ยใช้ไปเลยดีกว่านะคะสำหรับเซฟที่ดูนะตอนนี้นะเฮ้ยทำไมมัน โจมตีไวขนาดนั้นนะ อ๋อเขาตั้ง เออทำไมบางคนถึงเอาแบบเลเวลไม่สูงมาตั้งรอแต่ว่าคะแนนนี่คือมาร์ทหนึ่งเลยอะทุกคนคือแบบ เอ๊ะตอนนี้มันเริ่มระบาดกันอีกแล้วเหรอ อะไรอย่างงี้ บั๊กหรือโปรนะคะ เอาละค่ะ อันนี้สองฮิวนะคะ เป็นฉลามเชียวเบ็ดที่จะมา อ่า ทำลายนะคะ แทงหน้าเรา เราจะเสียเปรียบนะคะ ตรงส่วนนี้ เพราะแท้งเราอาจจะหายวูบก่อน โอเค ขังคุกไป โอเคค่ะ รอบนี้ขังเป็น เอ่อ ดาร์โกโก้นะคะ อ่ะ ลองดูว่า skill เป็นยังไงบ้าง โอเคค่ะ freeze ไปนะคะ แล้วก็ใช้ skill เซว่าตรงเมื่อกี้มันเบียดกันเกินไป ทำให้ใช้ skill ไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะคะ มา freeze ไป ใช้ไป โอเค เอ่อ ขังคุกได้ไหม ทันไหม โอเคค่ะทุกคน นะคะ ก็ ถือว่ายัง โอ้โห โดนต่อยตายกันก่อนนะคะ นี่ นี่ค่ะ ก็เนี่ย test ให้ดูกันเลยเนาะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่ถ้าใช้คู่ cool time เสียว่าน่าจะโอเคนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลอง อ่า คู่ cool time ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเนี่ยเน้นลดความเสียหายเป็นหลักไปก่อน เอาละค่ะ โอเค skill ไป อ่ะ ลองดูนะคะกับทีมนี้ คือจะบอกทุกคนว่าเซฟจะลอง test ระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกไง test กับเพื่อน ครั้งหนึ่งก่อน สองสาม ครั้งนะคะ แล้วมาลองใน arena เนาะ เพราะ arena เนี่ยมันเจอหลากหลายนะคะ แล้วมันสามารถแก้ทางเพื่อให้แบบ ถูกใจได้ขนาดนั้นนะทุกคน อ่า โอเคค่ะ ก็จากที่ดูเนาะ ถ้าเป็นทีมแท้งเดี่ยวนะคะ มีสิทธิ์ชนะค่อนข้างสูงนะคะ อ่า ทุกคนฟังก่อนเนาะ ถ้าแท้งเดี่ยวมีสิทธิ์ชนะสูง ทีมตีไว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีม สองเจ อ่ะ อันนี้คือค่อนข้างแพ้บ่อยนะคะ หรือถ้าเป็นทีม เอ เค เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวหลังหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน แต่จากที่เซฟดูเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนสมุนไพรนะคะ รู้สึกว่าจะไม่ work นะคะ แต่ถ้าพาเฟ่โอเคเล่นกับทีมนี้ได้ แกะเล่นกับทีมนี้ได้ เพียวเวลาเล่นกับทีมนี้ได้ ยิ่งเจอแท้งเดี่ยวใช้เพียวเวลาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะขังคุกเนาะตัวของดาร์กโกโก้นะคะ ทำให้ดาร์กโกโก้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลามาล้างโล่ล้าง buff อะไรหรอกถึงจะล้างนะคะ มันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นแบบตอนที่ยังไม่ค่อยโดนคุกแสงเนาะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลองเพียวเวลานะคะ กลับมาลองใช้งานดูได้นะคะ นี่ทุกคนคะแนนก็พยายามเพิ่มขึ้นมานะคะเอาละแต่ว่าถ้าเกิดว่าดาวเยอะกว่านี้นะคะ สักสามดาวเซฟว่าน่าจะน่าสนใจนะคะอ่ะถ้าเกิดจังหวะสามดาวแล้วเนี่ยอาจจะทยอยเปลี่ยนท็อปปิ้งไปเป็นแบบ cool time มาช่วยได้เนาะอย่างน้อยเนี่ยมันจะมีในส่วนของพลังชีวิตอะเพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็พลังป้องกันใดๆนะคะ เอาละค่ะลองดูทีมนี้กันนะคะ สองเจ ซึ่งเรา test กับ สองเจ มันเราเราแพ้กันบ่อยมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันฮะว่า โอ้โห โอ้โห เฮ้ย นิดเดียว อือหือ อือหือ เกือบ เกือบไปนะคะ เห็นไหมทุกคน ก็จะให้ทำให้เห็นนะคะว่า อ่า สองเจ เรา เรา เราค่อนข้างที่จะแพ้เนาะ แล้วไหนจะมีไวเบอรี่ที่แบบคอยต่อยเราอีกเนาะทุกคนนะคะ ทำให้แบบ จะแพ้นะ สองเจ นี้ได้นะคะ อ่ะ โอเค อันนี้เป็นทีมตีไวนะคะ ลอง test ดูเนาะว่าทีมตีไวเป็นไงบ้าง เพราะว่าไม่มีในส่วนของช่วยล้าง buff โอเค freeze ค่ะ ถ้าเราจบภายใน สองสาม turn ไม่ได้อะเราเสี่ยงมากเลยนะทุกคน โอเค อ่ะแช่ freeze ไป ไป โอเคค่ะ ไม่ไหวบอกไหวนะจ๊ะ <laughs> โอเคค่ะ รอบนี้ก็คือจะ test ให้ดูแบบจุกๆกันเลยทุกคน โอเคค่ะ โอเค เดี๋ยวลองดูเนาะ ไปแช่ไปค่ะ อันนี้เป็น อ๋อ เป็น เอ่อ นางฟ้าทะเลกับตัวของฉลามเชอร์เบตนะคะ โอเค เหมือนเราจะน่าจะชนะทีมนี้นะทุกคน อ่ะลองดูว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่ามันยังตัดสินอะไรไม่ได้เนาะ มันยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ โอเคค่ะ ถ้าเราได้ต่อยชนะ อืม โอเค ชนะค่ะ อ่า นะคะ ให้เห็นแล้วนะว่าถ้าเป็นทีมนี้เนี่ย เราจะชนะนะในส่วนของฉลามเชอร์เบตบวกกับนางฟ้าทะเล แต่ถ้าเป็น อ่า ราชินีน้ำแข็งเนี่ย เหมือนเราจะโดนแช่ freeze เนาะ ทำให้ cool time ของเราเนี่ย อาจจะออกนะคะ ไม่ค่อยตรงกับที่เราต้องการสักเท่าไหร่นะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือ damage นะคะ เฮ้ย damage สูงเฉย อ่ะ มาลองดูแท้งเดี่ยวกันอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โอเค อ่ะ skill ไปนะคะ โอ้ คือจะบอกทุกคนว่ามีสิทธิ์แพ้ไหม มันก็มีสิทธิ์แพ้นะคะ แต่ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ แพ้ยังไง หรือจะเหลือรอดตรงไหนบ้างนะคะ เราจะได้แบบเออพอแบบมีเปอร์เซ็นต์ในใจเนาะว่า เอ้ย ถ้าเราเจอทีมนี้เรามีโอกาสแพ้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้เป็นทีมนี้หรือครีมคอตเต็ดนะคะ โอเค อันนี้ค่อนข้าง skill ต่อเนื่องอยู่นะทุกคนเมื่อกี้นะคะ โอ้ ตายพอดี ต่อยไหม ชึบ ชึบ อ่ะ skill ไป skill หมูต่อยโป้ง โอเค เขาไม่มีตัวต่อยแล้วนะจ๊ะ นี่ เฮ้ย freeze ไป skill ไป โอเค สวยงามค่ะ ก็แสดงว่าถ้าเราเจอแท้งเดียวเนาะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งเนาะคะว่าแท้งเดียวชนะ โอเค เอ่อ ถ้าเจอราชินีน้ำแข็งบวกนางฟ้าทะเลแล้วมีตัวของไวเบอรี่อยู่ข้างหน้าด้วย โอเค อันนี้เราแพ้นะคะ อ่า แล้วก็ทีมแท้งเดี่ยวฉลามพายฟัก โอเค ชนะเนาะ แล้วก็ทีมที่แพ้ เอ่อ ทีมที่ ห้าสิบห้าสิบ ก็จะมีทีมตีไวนะ ที่แบบ ห้าสิบห้าสิบ เนาะ ว่าชนะหรือไม่ชนะนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งของทางเราเลยนั่นเอง ค่ะ ก็ทีมนี้นะคะ อย่างจากที่ทุกคนได้ดูเนาะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าฝั่งเขาเนี่ย damage หนักก็จะเป็นในของฉลามเชอร์เบตนะคะ ซึ่งเราเนี่ยมีแท้งเดี่ยว พอแท้งเดี่ยวแล้วเนี่ยต่อให้ฉลามเชอร์เบตคิวเรานะคะ แบบแท้งออกไปก่อนเนี่ยตัว damage เราก็ยังเหลืออีกสามตัวนะคะ แต่ถามว่ายืนยากไหมมันก็ยืนยากอยู่เนาะ เพราะเราไม่มีแท้งนะคะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เนาะ ได้ฝั่งนึงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะโชคดีค่ะที่เขาเนี่ยมี damage หนักแค่ตัวเดียวนะ อย่างที่เซฟบอกไปเนาะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถยืนยื้อและชนะไปได้นะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของทีมนี้นะคะ ก็เราจะโดน ซีซีนะคะ ระดับหนึ่งแล้วก็จะมีตัวของ อ่า แท้งนะคะ ที่เขามาเป็นสองแท้งนะ เซฟไม่มั่นใจนะสองแท้งหรือเปล่านะคะ โอเค สองแท้งเนาะ แล้วก็จะมีตัวฮิว อ้าว ตัวฮิวเขาตายไปแล้วค่ะ น่าจะใช้เป็น cool time แน่ๆเลย โอเคนะคะ จากที่ดูนะคะ ทีมไวเบอรี่ที่เป็นสองแท้งเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่าไวเบอรี่มันทำ damage ได้เนาะ แล้วมันยัง stun เราได้นะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเนาะ ถ้าทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ ด้วยความที่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขามีฮิวเดี่ยวเนาะ เราก็ยังพอสู้ฟัดเขาได้นะคะ เออ เรามีนาฬิกาช่วยฮิวอีกหนึ่งแรง เอาละค่ะ ทีมนี้นะคะ เป็นทีมฉลามเชียร์เบตเนาะ แอนด์พายฟักทองนะคะ มีสิทธิ์แพ้สูงนะทุกคน นี่ค่ะ เพราะว่าต่อให้เป็นแท้งเดี่ยวนะคะ ก็คือมีสิทธิ์แพ้สูงตรงที่ว่ามีพายฟักทอง <laughs> นะคะ สำหรับทีมนี้นะ แต่ถ้าเราใช้สองแท้งเนี่ย เซว่าน่าจะยังยืนไหวนะคะ สำหรับเจอทีมนี้เนาะ ยังแบบคอยยืนต้านให้ได้นะคะ อันนี้เรายืนต้านไม่ไหว เสียดายนะทุกคนนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อาจจะขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งของเขาที่แบบค่อนข้างอึดด้วยนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ อืม เอาละ เราเจอแบบทีมเมื่อกี้เลยนะคะ แต่เขาเนี่ยเปลี่ยนจากหนึ่งฮิวเป็นสองฮิวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราลองมาดูกันนะคะ ว่าจะชนะทีมนี้ไปได้หรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ แว่นตานะคะได้ฮิวเราขึ้นมาแล้วเนาะ ก็คือเหมือนการช่วยฮิวระดับหนึ่งเลยนะคะ โอเคค่ะ ฟาเฟ่บัฟค่ะ ต่อให้เราโดน stun เราก็จะโดนแป๊บเดียวนะคะ จังหวะนี้นะคะ ทำการ freeze stun ต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีคุกแห่งแสงเนาะในการที่คอยขัดนะคะ skill ของอีกฝั่งหนึ่ง โอเคค่ะ เราได้ stun พอดีนะคะ freeze ไปค่ะ โอเค คุกแสงมาพอดีนะคะ อืม เอาจริงเนี่ย เซตนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันสู้ทีม อืม มันสู้ทีมตีไวไม่ได้ทุกคนนะคะ กับทีม อืม บางทีมที่แบบสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะ อันนี้อ่ะท็อปปิ้งนะคะ มาเปิดท็อปปิ้งกันดีกว่านะคะ เออ คือจะมีบอกทุกคนว่าจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูสองแท้งหรือหนึ่งแท้งนะคะ ลองไปเล่นดูก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยถ้านับ meta นะคะ คิดว่าทีม meta เนี่ยอาจจะมาแรงกว่าเนาะ หรือครอบคลุมนะ หรือทีมสองแท้งหนึ่งฉลามนะคะ แล้วก็สองฮิว อันนี้อาจจะครอบคลุมแต่ละทีมมากกว่า เพราะเราก็จะเจอกับบราวชูก้าอยู่นะคะ หรือทีมสองเจเนี่ยก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะคะทุกคน ท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้งสามตัวบนเลยนะคะ ใครดูท็อปปิ้งไม่ทันสามารถกด pause นะคะ แล้วหยุดไปดูในส่วนของท็อปปิ้งที่แต่ละคนสนใจได้เลยค่ะนะคะ คิดว่าจากที่ลองมาทั้งหมดสามท็อปปิ้งนะคะ ทั้ง cool time โจมตีแล้วก็ลดความเสียหายอันนี้เนี่ย ลดความเสียหายค่อนข้าง work เพราะน้องตัวบางเนาะแต่ว่าถ้ามี cool time เข้ามาเพิ่มเนี่ยเซฟว่าน่าจะโอเคเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ไปลอง test เพิ่มเติมอีกนะคะ ส่วนการลงด่านเนี่ยเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะคะ จะเป็นการลงด่าน สิบสี่ สิบสอง นะคะ ในโหมดมืดกันนะทุกคน เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยติดด่านนี้กันนะคะ เดี๋ยวเซฟจะลองทำทีมที่ auto ได้ง่ายหรือแบบต่อให้ช่วยเอามือกดเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเซฟลองทำทีมมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตัวภาพไกด์เนี่ยเซฟจะพยายามทำออกมาแล้วทุกคน เพราะช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยว่างเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำภาพไกด์ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามท้า 8bahtz กันนะคะ หรือใครอยากสนใจนะอยากสมัครสมาชิกนะคะอ่าน้องเป็นน้องปุกปิกเนาะทุกคนนะคะ ก็สามารถสมัครได้เลยสมาชิกเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ ที่หน้า YouTube ได้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนก็เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะแล้วก็หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สามารถนำเสนอกันได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสองทีมสองแบบนะให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย